คุณแม่คะคุณแม่ดีใจไหมที่หนูไม่ติดศูนย์
ทำไมต้องดีใจ
ก็ปีนี้หนูไม่ติดนะ
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ติดล่ะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> รู้สึกจะว้าวุ่นนะเธออะเวลาไม่ติดศูนย์อะ
เพราะว่าอะไรคะ
ว้าวุ่นไงแสดงว่า ประสบการณ์ชีวิตเหรอที่ติดศูนย์เพราะอะไรคะ
เพราะงานค้างงานไม่ส่ง
เหรอคะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ล่ะคะ
ไม่ค่ะ
ที่ไม่ติดศูนย์เพราะอะไรคะ
เพราะส่งงานค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
มาวุ่นนะเราอะ ดีใจจัดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไม ทำไมดีใจไหมอะไร
ก็ ดีใจอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะ
หรอ
ไม่บอกไม่ถูก
แล้วจะได้เกรดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ต้องติดลุ้นอีกทีหนึ่งตอนที่12
เหรอคะ
ค่ะ
ยิ้มหวานเชียวนะคะ
ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
แปรงฟันให้สะอาดนะคะ
ค่ะคุณแม่จุบุจุบุแล้วนะคะจุบจุบอ่ะพอนะคะเดี๋ยวไม่ทัน